บรรยากาศของการตรวจเยี่ยมความพร้อมและรับฟังการสรุปผลภาพรวมการพัฒนาโรงพยาบาลสนามชั่วคราวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่สโมสรตำรวจโดยมีพลตำรวจเอกสุรพลอยู่นุชที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพร้อมคณะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเนื่องจากโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนและกระทรวงสาธารณสุขในการพัฒนาให้ครบถ้วนในการรองรับผู้ป่วยทุกกลุ่มสีโดยเฉพาะกับการเพิ่มห้องความดันลบหรือที่เรียกว่า ICU Cube ถึง 2 ห้อง
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็เลยสั่งการมาที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับให้ดำเนินการนะครับจัดหาสถานที่นะครับปรับนะครับพื้นที่หาสถานที่ที่จะรองรับทำเป็นโรงพยาบาลสนามขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนดูแลข้าราชการตำรวจและครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็ยกระดับขึ้นมาในการทำโรงพยาบาลสนามที่เป็นจุดคัดกรองของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยเราสามารถที่จะ มูฟเคลื่อนย้ายไปที่ไหนก็ได้ครับนะฮะที่ไหนก็ได้สามารถจะไปตั้งและก็ดำเนินการได้เลยภายใน 48 ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจการลงทะเบียนการตรวจ ATK อะไรต่างๆตรวจ PCR X-ray นะครับรวมถึงก็จะมีห้องความดันลบนะครับหรือ ICU Q เนี่ยนะครับซึ่งเป็นหน่วยแรกนะครับกล้าพูดได้เลยว่าเป็นหน่วยแรกของประเทศไทยที่มีห้องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่สถานที่แห่งนี้นะคะได้ปรับมาเป็น โรงพยาบาลสนามแห่งใหม่แล้วนะคะแล้วก็ตรงที่ดิฉันยืนอยู่นี้จะเป็นฝั่งของผู้หญิงค่ะแล้วก็ฝั่งของผู้ชายจะอยู่ทางด้านหลังนะคะที่ถูกกั้นฉากเอาไว้โดยที่มีการแบ่งสัดส่วนชัดเจนว่าฝั่งนี้ผู้หญิงมีทั้งหมด50เตียงฝั่งผู้ชายมีอีกทั้งหมด50เตียงแล้วก็มีการแบ่งโซนนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะอย่างชัดเจนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งที่กดน้ำน้ำเย็นน้ำร้อนค่ะหรือว่าแม้แต่การเข้าห้องน้ำต่างๆนะคะก็มีการแบ่งเพื่อไม่ให้มีการมาเจอกันหรือว่าจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแบบนี้อันนี้ก็คือก็ไม่ได้นะคะส่วนในขณะเดียวกันค่ะที่นี่นะคะพอดิฉันเข้ามาอยู่ตรงนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นเวลาตอนกลางวันเลยแต่ว่าอากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดีค่ะมีพัดลมเรียกได้ว่าเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ที่สำคัญค่ะยังมีในเรื่องของระบบ entertain ด้วยก็คือมีลำโพงแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปิดเพลงให้กับผู้ป่วยที่พักรักษาตัวอยู่ที่นี่และนอกจากนี้ก็ยังมีสัญญาณ Wi-Fi เพิ่มให้อีกด้วยนะคะก็ถือว่าที่นี่ถือว่าครบเลยค่ะ
หลังจากที่โรงพยาบาลสนามสำนักงานตำรวจแห่งชาติแห่งนี้เคยถูกใช้ให้เป็นพื้นที่ในการรักษาผู้ต้องกักในกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมาก่อนทำให้พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจึงได้ทำการชี้แจงเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ว่าไม่มีความเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวเนื่องกันเนื่องจากทำการรักษาผู้ต้องกักทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว
โรงพยาบาลสนามเราเนี่ยขนาดนี้เนี่ย เราไม่ได้รักษาผู้ต้องกักนะครับเพราะว่าผู้ต้องกักในรักษาหายไปแล้วนะครับประมาณ400คน แล้วเราก็ว่างมา2 เดือนเศษเราก็มีการปรับปรุงแล้วก็มีการฆ่าเชื้อ นะครับปรึกษากับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ให้คำแนะนำท่านกระทรวงปลัดกระทรวงที่ดีมาแล้วทางแพทย์ใหญ่นะครับท่านผบ.ตร.ท่านเป็นผู้ประสานงาน นะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเรารักษาภาคประชาชนกับผู้ต้องกักรวมกัน
ความพิเศษนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่สถานที่แห่งนี้ค่ะเคยได้เกิดมาเป็นโรงพยาบาลสนามที่ทำการรักษาผู้ต้องกักนะคะเมื่อมาเปลี่ยนรูปแบบกันแล้วก็จะมีความพิเศษในการที่จะสามารถรองรับแล้วก็ดูแลผู้ป่วยในหมวดของสีส้มสีเหลืองแล้วก็ในส่วนของสีแดงด้วยโดยที่คุณผู้ชมเห็นทางด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือเป็นห้องความดันลบ ICU Cube นะคะโดยที่ได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากไซโจนะที่วันนี้ก็ได้มาร่วมสร้างห้อง ซึ่งห้องนี้นะคะมีทั้งหมด2ห้องด้วยกันค่ะโดยจะแบ่งเป็นห้องหนึ่งสามารถที่จะรองรับผู้ป่วยได้เป็นเปล2รายแล้วก็รถเข็นได้อีก1รายนะคะในขณะเดียวกันจะมีพยาบาลค่ะ2ท่านที่จะต้องประจำอยู่ในห้องความดันลบแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนเวรกันตั้งแต่8ชั่วโมงไปจนถึง12ชั่วโมงด้วยกันนะคะส่วนนอกจากนี้แล้วยังมีตู้คอนเทนเนอร์อีก4ตู้ค่ะคุณผู้ชมที่เอาไว้ให้กับแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะสามารถที่จะทำการพักผ่อนหรือว่าร่วมกันประชุมในการปฏิบัติงานในแต่ละวันกันด้วยค่ะ
การทำงานอย่างสอดประสานกันตั้งแต่ระดับนโยบายมาจนถึงระดับปฏิบัติการรวมถึงการได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนจึงทำให้เกิดโรงพยาบาลสนามชั่วคราวที่มีความพร้อมหากเกิดการระบาดอีกระลอกหนึ่งโดยเฉพาะกับการดูแลผู้ป่วยในกลุ่มสีเหลืองส้มหรือแดงผ่านห้องความดันลบซึ่งญาติสามารถเข้าเยี่ยมได้ในห้องความดันลบนี้ในขณะที่การดูแลที่มีความปลอดภัยทั้งการมีบุคลากรทางการแพทย์มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลผ่านกล้องวงจรปิดหากพบการกระทำที่ไม่สมควรหรือแม้แต่การอำนวยความสะดวกที่ครบครันทั้งสนามกีฬาห้องน้ำเคลื่อนที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่การปลูกต้นฟ้าทะลายโจรที่พร้อมให้ผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียว กองล้อธนงศักดิ์ถ่ายภาพนันทรัตน์อัธยากรทีมข่าว POLICETV รายงาน